คลิปนี้ก็ฝากไปถึงลูกค้าหน่อยนะครับ คือเวลาจะสั่งอาหารหรืออะไรเงี้ย คือก็ควรศึกษาอาหารนิดนึงว่าอาหารมันคืออะไรอย่างวันนี้ครับ คือผมไม่ได้อัดคลิปไว้ใช่ไหม ไก่สามอย่าง เออ ไก่สามอย่าง เป็นปัญหามากเลยไก่สามอย่าง เอาออเดอร์ไปส่งลูกค้าเสร็จ ประมาณครึ่งชั่วโมงมั้ง คือลูกค้าโทรมาบอกว่า ทำไมไก่สามอย่าง ทำไมไม่มีไก่ ทำไมมีแต่พริกซอย ตะไคร้ซอย กุ้งแห้ง อะไรอีกก็ไม่รู้ ผมก็เลยบอก เอ้าพี่ พี่สั่งไก่สามอย่าง มันก็ไม่มีไก่อยู่แล้วนะ มันจะมีไก่ได้ไง ไก่สามอย่าง คือมันไม่มีไก่อยู่แล้ว ตอนจบผมกดวางสายนะครับ เพราะว่าลูกค้ามีแต่บอกว่าผมขโมยเอาไก่ลูกค้ามากินนะครับ คือผมก็บอกว่าให้โทรไปถามร้านดู ใครเขาจะเอาขโมยไก่มากินครับ แค่ไก่เฉยๆ